ครับเคบ้านน็อคดาวน์ครับอ่าวันนี้ก็พาชมทรงยอดฮิต ของที่ร้านเรานะครับ อีกหนึ่งทรงนะครับ หลังนี้ขนาด หกคูณเจ็ดเมตรนะครับผมอ่าเป็นยกสูงฝาเฟียมนะครับ ไม้เก่าเต็งประดู่แดงนะครับลูกค้า ทรงยอดฮิตของที่ร้านเลย ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งระเบียง หนึ่งห้องโถงสองห้องนอนนะครับ มีประตูหลังไว้เผื่อต่อเติมห้องน้ำนะครับอ่า เดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ หลังนี้เป็นไม้เก่าเต็งประดู่แดงนะครับ ลูกค้าอ่าเป็นไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ ทาน้ำยากันปลวก กันมอดให้เรียบร้อยครับ ทำสีติดกระจกพร้อมระบบไฟให้เรียบร้อยครับผมหลังนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับผมหลังคาก็ทำจากกระเบื้องรอนคู่นะครับของ เอส ซี จี แล้วก็ใส่ลายฉลุหยดน้ำให้เรียบร้อยครับประตูหน้าต่างแตงโมครับเล่นช่องแสงให้ หลังพิงราวบันไดอะไรเป็นรอห้านะครับแล้วก็ความสูงสองเมตรยี่สิบนะครับรถ สามารถจอดใต้ถุนได้นะครับ เสใช้เป็นเสคู่นะครับลอดก็ทียิบหนาบึกเลยครับลูกค้าเสาใหญ่ครับหลังนี้ นี่มีประตูหลังด้วยเผื่อต่อเติมอันนี้ด้านหลังนะครับ หลังนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับลูกค้า มีของพร้อมส่งเลยนะครับไม่ต้องรอเลยถ้าอยากได้ไวๆหลังนี้เลยครับ พร้อมส่งเลยทรงยอดฮิตทรงสามมุกหรือทรงดอกจิกนี่เอง นี่ครับ สวยๆเลย นี่จุดเด่นของเราคือประตูหน้าต่างแตงโมนะ ประตูหน้าต่างแตงโมเลยของเราร้านเราจะประตูหน้าต่างแตงโมเลย หลังพิงเราบันไดรอห้าครับแน่นครับอันนี้แน่นปึ๊ก ใหญ่ เสาเสาใหญ่สวยครับหลังนี้ เนี่ยหลังพิงรอห้ากันตกรอห้าครับเดี๋ยวพาชมด้านบนดีกว่า หน้ากว้างหกลึกเจ็ดนะหลังนี้อ่ามีประตูกันถุนนัก เสาก็เล่นลายเล่นโรเตอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับเสาโชว์ก็เป็นเสายาวดวดเดียวเลย ไม่มีต่ออ่า เปิดประตูกับบันไดสามขั้นก็มี บางขั้นมีชานพักให้ เราบันไดก็เป็นรอห้าทั้งหมดนะครับอ่านี่ มีชานพักขึ้นมาก็เป็นชานพัก ฝาก็เป็นฝาเฟียบไม้เก่าอ่าไม้เก่าไม้ดีเลยลูกค้าเนี่ย ไม้เก่า อืมนี่ราวบันไดถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะเสาก็เล่นลายเล่นโรเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอระเบียงสองคูณสามเมตรนะครับอ่าฝ้าเป็นฝ้าดาวนะครับ ก็มีหลังพิง เป็นรอห้านะครับนี่อ่า หมกหน้าเป็นดอกจิก หลังอันนี้ระระเบียงสองคูณสามเมตรนะ ประตูหน้าต่างแตงโมนะครับประตูหน้าต่างแตงโมอ่าเป็นประตูสไลด์ เล่นช่องแสงให้อ่าสองฝั่ง เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้อง ห้องโถงนะห้องโถงสามคูณห้าเมตรนะครับห้องโถง ขนาดสามคูณห้าเมตรนะครับอ่า ฝ้าก็เป็นฝ้าดาวอ่าแบบนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็นหน้าต่างกับช่องแสงให้นะครับสองแถบ ทางนู้นก็จะเป็นประตูหลังเผื่อต่อเติมนะครับเผื่อต่อเติม ถัดมาซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับขนาดสามคูณสามเมตรนะครับ นี่ อ่ามีฝ้าดาวเดี๋ยวเราลูกค้าสั่งจองแล้วก็ใส่ระบบไฟให้ เก็บสีเก็บงานให้อีกนะครับจะได้เงากว่านี้สวยกว่านี้อีก ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆอีกหนึ่งห้องนะครับ ขนาด สองคูณสามเมตรนะครับหรือจะทำเป็นห้องแต่งตัวห้อง แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับห้องนี้จะเป็นห้องเล็กกว่าห้องแรกหน่อย ห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับหลังนี้มีประตูหลังไว้เผื่อต่อเติม สนใจก็กิ้งก้างเข้ามาได้เลยครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับผมหลังนี้ขนาดหกเมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศและระบบไฟนะครับ สนใจ โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผม โอเคครับฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยครับสวัสดีครับ